สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ มาเจอกับผมในวันนี้จะนำเรื่องราวของ Jorge Martin เนี่ยนะครับมาเล่าเพราะว่ามีประเด็นที่น่าสนใจ การกลับมาลงสนามอีกครั้งของเขานะครับในรอบโอ้เขาบอกว่าเขาพักยาวมารวมๆเจ็ดสัปดาห์นะ เจ็ดสัปดาห์แล้วก็เพิ่งมาได้ขับมอเตอร์ไซค์ก็คือ เมื่อวันก่อนนี่เองนะครับวันพฤหัส หยุดไปเจ็ดสัปดาห์แล้วได้มาขับสกูตเตอร์นะฮะสกูตเตอร์ใน ที่ใช้ในในใน pit นี่แหละนะครับแล้วก็อีกหนึ่งวันต่อมาก็ได้มาขับรถ MotoGP เลย ผลงานของ Martin ในเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับก็มาในคันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนี่ยดีไหม ก็คือเขาเร็วกว่าแค่สองคนน้องใหม่ฮะเร็วกว่าแค่ก้องสมเกียรติกับนิโคโลบูเลกาเท่านั้นเอง ก็ตามหลังหัวแถวก็คือเปโดร อคอสตาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง วินาที แล้วก็ในของภาพรวมนะครับก็คือ pace ของภาพรวมเนี่ย อันนี้ก็ตามหลังประมาณสักครึ่งวิ เขาก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่โอเคที่ยอมรับได้ แต่ถ้าเป็น fastest ที่เอาแค่รอบเดียวเนี่ยนะครับ ที่เอามาเป็นสถิติเนี่ยอันนี้ตามประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง วิ อืมนะครับ คือสิ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่าคุณหมอนะครับก็มีการบอกนะว่าล้มอีกไม่ได้แล้ว เจ็บอีกไม่ได้แล้ว คือปีนี้มันหนักแล้ว ถ้าเกิดว่าล้มอีกเจ็บอีกเนี่ย ร่างกายมันจะรับไม่ไหว ดังนั้น Martin ก็เลยกล่าวว่า ทำไงก็ได้ที่จะไม่ล้ม เพราะว่าเข้ามาด้วย ร่างกายที่ แค่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ โอ้นะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยบอกว่า setting รถที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น setting ของมาโกเบเชกี้นะฮะ ของเพื่อนร่วมทีมเขา แล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ มามองว่าเวลาต่อรอบของเราประมาณนี้นะ ของคนนั้นเท่านั้นของคนนี้เท่านี้ไม่ได้เปรียบเทียบไม่ได้ไม่ได้เอามาเป็น point หลัก ก็คือเอาให้มันจบๆไปวิ่งให้มันจบๆไปตามโปรแกรมแล้วก็ที่สำคัญก็คือ อย่างที่หมอบอกหมอเตือนนะฮะว่า จะล้มอีกไม่ได้แล้ว ถ้าล้มอีกเนี่ยร่างกายมัน รับไม่ได้นะครับแล้วทีนี้จะมีผลกับอนาคต ในระยะยาวแน่นอน นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าก็น่าเห็นใจนะแต่ถามว่าทำไมจะต้องมาถ้ามันหนักขนาดนั้นนะ ทำไมไม่พักต่อไม่นอนอยู่บ้านเลยล่ะ ก็คือนี่คือสนามสุดท้ายแล้วไง สนามสุดท้ายจะไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้มาขับรถแข่งอีกแล้วนะครับถ้าผ่านพ้นวันที่สิบแปดก็คือวันอังคาร แข่งเสร็จวันอาทิตย์ พักหนึ่งวันแล้วก็วันอังคารเนี่ยจะมา test รถต่อก็มา test ที่นี่แหละที่วาเลนเซียนี่แหละนะฮะ แล้วก็ สำคัญเลยการทดสอบรถเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจจะเป็นรถต้นแบบนะครับแม้ว่าเครื่องเนี่ยจะถูกล็อกสเปคเอาไว้ก็ตาม แต่ทุกอย่างมันก็ใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็น aero ไม่ว่าจะเป็น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเนี่ยมันก็จะ ต้องเป็นของใหม่อยู่แล้วถูกไหม เลยมีความสำสำสำคัญสำหรับเขาที่จะต้องมา อ่ะบางคนก็บอกว่าเอ้า มาร์คมาเกสก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันไม่ใช่หรือก็มาร์คก็ไม่เห็นว่าจะเดือดร้อนอะไรเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ทดสอบก็ไม่เป็นไร สำคัญคือร่างกายของเขาจะต้องฟิตที่สุด นั่นจะเป็นตัวบอกว่าอนาคตในปีหน้าเขาจะยังคงเร็วอยู่ไหม ไม่ใช่ว่า จะเร็วไม่เร็วแบบไม่ใช่อยู่ที่การทดสอบรถในวันอังคารอันนั้นเป็นความคิดของมาร์คเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มาร์คเนี่ยได้ขับรถทั้งฤดูกาลเลยแล้วก็เป็นแชมป์โลกไปเรียบร้อยข้อมูลทุกสิ่งอย่างที่ควรจะเป็นไปที่ดีที่สุดที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยอยู่ในมือเขาในหัวเขาแล้วใช่ไหม แต่ Martin เนี่ยเจ็บแล้วหายหายแล้วเจ็บเจ็บแล้วหายอยู่อย่างเนี้ย สถานการณ์มันก็เลย จะเอาแบบว่าระบบความคิดตรรกะเดียวกันมามามาใช้ไม่ได้นะฮะอันนี้ต้องอธิบาย เผื่อบางท่านไม่เข้าใจไง เผื่อบางท่านบอกว่าเฮ้ยนะครับทำไมเป็นอย่างนี้คนอื่นก็ไม่เป็นแหม มันไม่เหมือนกัน Martin ได้ลง ขับรถแค่สิบสามรอบที่มาเลเซียในเซปังเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ล้มเลยแล้วก็เจ็บยาว ระหว่างนั้นนะครับ หายไปสนามที่สี่กลับมาในร่วมๆสองเดือนนะ หายไปสองเดือนนะกลับมารถมันก็เปลี่ยนจากที่เคยขับไอ้สิบสามรอบนั้นไปแล้ว แล้วก็ มาล้มที่ลูเซลกาตาอีกสนามที่สี่เนี่ยเจ็บยาวอีก หลังจากนั้นมาก็ผ่านไปหลายสัปดาห์นะครับ รวมๆเป็นสองเดือนนะฮะแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยรถก็มันก็จะเปลี่ยนไปอีกเหมือนเดิม แม้ว่ามันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะ ในช่วงสี่สนามแรกก็อาจจะเป็นอีกแบบนึง แต่พอเอ่อกลับมานะครับรถก็จะดีขึ้น แล้วต่อให้มันจะดีขึ้นหรือแย่ลงก็ตามคนมันไม่ได้ขับมันไม่ได้มีข้อมูลเนาะ แล้วก็มาเจ็บอีกที่ญี่ปุ่นแล้วก็หายไปเจ็ดสัปดาห์ เจ็ดสัปดาห์มันกี่เดือนนะฮะเจ็ดสี่โอ้ ก็ตีไว้เกือบเกือบสองเดือนเนาะ แล้วก็เพิ่งมาขับ ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ทดสอบอะไรนะครับก็อย่างที่เขาบอกอะ วันพฤหัสก็มาที่สนามก็มาขับสกูตเตอร์ แล้วก็ หนึ่งวันผ่านไปก็ขับรถแข่ง MotoGP เลย อืมเนี่ยฮะเป็นเป็นไทม์ไลน์นะครับของไทม์ไลน์ของของของ Martin นะฮะเส้นทางของเขาในปีนี้ ก็เลย ตอนนี้นะฮะต้อง ยังไงก็อย่าล้มเด็ดขาดอะต่อให้จะเข้าที่สุดท้ายเวลาจะห่างสักกี่วิก็ตามเนี่ย อันนี้ต้องต้องทำใจต้องปลงให้ได้ นะคือต้องคิดให้มันเป็นระบบจริงๆไม่ใช่จะบอกเฮ้ยฉันระดับอดีตแชมป์โลกนะครับฉันจะต้องมาตามเด็กใหม่เหรอ ฉันจะต้องมาตามหัวแถวอยู่ สองสาม วิเหรอคือฉันจะต้องผลักดันเอาเวลาเนี่ยนี่ก็คือถ้าถ้าปล่อยให้มันมี ความคิดมี mindset ตรงนี้เข้ามานะครับ โดยเฉพาะในจังหวะที่เรากำลังอยู่บนสนามกำลังเร่งความเร็วเนี่ยจะเป็นอันตรายจะเสียงานใหญ่มากครับ จะเสียมาก ระหว่างมาร์คไม่ได้ทดสอบรถกับ Martin ไม่ได้ทดสอบรถเนี่ยต่างกันสุดขั้วเลยผมจะบอกให้นะครับนะต่างกัน อย่างที่ผมอธิบายไปนั่นแหละฮะ ดังนั้น Martin จะต้องนะครับเตรียมร่างกายเพื่อที่จะทดสอบรถนี่แหละน่าจะเป็น point หลักถ้าสมมติว่าคิดขำๆนะ ถ้าผมเป็นเป็นเป็นโค้ชนักแข่งหรือว่าเป็นเพื่อน Martin แล้วเป็นใครก็ได้ที่เขานับถือผมเนี่ยแล้วแบบว่าขอคำแนะนำหน่อยครับพี่ปุ้ยครับผมควรจะทำยังไงผม Martin จะทำยังไงดีครับ ผมก็ เอางานใหญ่สุดก็คือในวันอังคาร ผมเข้าใจนะครับว่าการลงสนามเนี่ยก็คงจะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบมันคงจะมีส่วนที่มันเจ็บปวดแต่ร่างกายโดยเฉพาะในตรงไหปลาร้าที่มันมันหักเยอะ นะครับ มันก็จะระบมลงไปอีกอะแต่ก็ขอให้ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่า มันเกิน limit ไปแล้วหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คงจะต้องพักหยุด เพื่อที่จะเน้นให้มัน วันอังคารให้มันได้ออกมาดีที่สุด นะครับสำคัญจริงๆในตรงนี้นะเพราะว่ารถของ Aprilia ในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ เมื่อวานเบเชกี้ก็ตาม ตามเปโดรมาแค่เสี้ยววิเองไง แล้วก็ไอก็เริ่มที่จะมา มันสำคัญนะฮะเรื่องของร่างกายเนี่ยนะครับ ทำไมผมถึงยกของเคสของมาร์คมาเคสมามากล่าวอ้างเพราะว่ามาร์คก็เป็นตัวบุคคลที่จะอ้างอิงกันได้กับทุกคนนะครับใน เหตุการณ์ที่เขาเกิดขึ้นนะครับ อย่างในปีนี้อย่างที่อธิบายไปแล้วว่าเขาลงแข่งจนครบทั้งฤดูกาลใช่ไหมครับ นั่นก็คือเขาได้ข้อมูลเต็มๆแต่ในปี สองพันยี่สิบ ที่เจ็บแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มาเห็นไหมฮะร่างกายของมาร์คก็จะเป็นประมาณนี้เจ็บๆหายๆเดี๋ยวก็พัก เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเรียกว่า พา Honda เนี่ยกลับมาลุ้นแชมป์ลุ้นอะไรได้เหมือนกับที่ตอนที่ยังไม่บาดเจ็บใช่ไหมนั่นคือมันมันสำคัญมาก เนี่ยมาร์คก็เลยได้ได้ได้แง่คิดเหมือนกันนะครับว่า โอเคนะครับถ้าถ้าเกิดว่าร่างกายคุณมันไม่พร้อมเนี่ย เหนื่อยนะฮะเหนื่อยจริงๆก็เลยขอที่จะพักยาวๆดีกว่า ประมาณนั้นแหละก็ส่งส่งมาถึง Martin ด้วยนะครับในในส่วนของเรื่องราวตรงนี้ด้วย นะ ผมยังยังมองว่าศักยภาพของ Martin เนี่ยนะครับก็ยังคงมีอยู่นั่นแหละแต่มันก็ต้องอยู่บนร่างกายที่มัน พร้อมกว่านี้ถูกไหมเจ้าตัวบอกว่าแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ มันจะต้องมีมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ Martin ก็คงจะต้องมีทั้งสองอย่างเลยนะครับก็คือมีสภาพร่างกายที่จะต้องแบบว่ากลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เร็วที่สุด ตามกรอบเวลานะครับเสร็จจากวันที่สิบแปดไปจะได้ขับรถอีกครั้งหนึ่งก็นู่นนะครับประมาณวันที่ สาม สี่ ห้า นะครับ สาม สี่ ห้า กุมภาพันธ์ โอ้ยาวเลยนะฮะที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียแล้วก็สภาพจิตใจของ Martin ด้วยนะครับ คือเข้าใจนะครับว่าเป็นใครก็แล้วแต่มันมันอดไม่ได้หรอกครับที่มันจะมีแวบเข้ามาในหัวอารมณ์นอยอารมณ์ท้ออารมณ์สิ้นหวังอารมณ์อะไรมันก็มีบ้างแต่ถ้ามันมีมาแล้วจัดการมันได้ดีแค่ไหนนะครับขจัดมันไปได้เร็วแค่ไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ ขออย่าให้ล้มนะครับผมหวังแค่ตรงนี้พอละนะครับอย่าให้ล้มเด็ดขาดเพราะอย่างเจ้าตัวบอกว่าสำคัญมาก หมอก็บอกว่าถ้าล้มคราวนี้เนี่ยหนักเลยนะจะบอกให้ เอาละนะครับก็วันนี้นะครับกิจกรรมก็มีตั้งแต่บ่ายสองกว่าๆเลยนะฮะบ่ายสองปลายๆใครสะดวกใครว่างก็ไปสปอร์ตทีวีสองแล้วก็ ที เอ็น ที Sport สองครับจะเป็นรุ่นเล็กนะฮะ รอบนี้จะเป็นการฝึกซ้อมแบบ ไม่มีผลกับการเข้ารอบแล้วนะครับแต่จะไปมีผลกับการเก็บข้อมูลนั่นแหละ เอฟ พี สอง ทั้งสามรุ่น นะหรือถ้าเป็นสี่ถ้าใครว่างสักสี่โมงสี่โมงเย็นนะครับ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ น ราวๆนี้หนึ่งห้า น อันนี้ก็จะเป็น MotoGP นะครับลงสนามต่อเนื่องเลย เอฟ พี สอง ปุ๊บแล้วก็จะเป็น คิว หนึ่ง แล้วก็ คิว สอง กันไป นะฮะแล้วก็ ใครที่ไม่สะดวกก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของผมด้วยกันมาสรุปให้ฟังนะครับทุกรอบแหละ ติดตามกันแล้วก็ใน YouTube ตรงนี้ก็จะมาคุยกันยาวๆในช่วงของการ หลังการลงสนาม นะฮะกิจกรรมในวันนี้มีแน่นอนนะครับในการไลฟ์สด อ่าเห็นไหม อากาศเนี่ยดีมากเลยตอนนี้ <laughs> สงสัยเราจะต้องไลฟ์สดแต่ว่าบรรยากาศที่หนาวเหน็บแน่คืนนี้ผมว่านะเมื่อเช้าสิบเก้าองศาบ้านผมนะครับ กลางคืนนี้อาจจะอะไรหรือเปล่าเนี่ยลมพัดเย็นท้องฟ้านี่ฟ้าจริงๆนะเห็นไหมไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวเลยจริงๆ เออฟ้าเป็นฟ้าจริงๆครับ ฟ้าเป็นฟ้าจริงๆถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีฮะเอาอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับหลายๆพื้นที่นะฮะเพื่อนครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกันนะ